studio ดังจับมือฟ้องบริษัท AI โทษฐานละเมิดลิขสิทธิ์ EP นี้ก็จะมาอัปเดตอีกประเด็นร้อนวงการ AI นะครับ เมื่อ 2 ยักษ์ใหญ่จากฮอลลีวูดอย่าง Disney และ Universal ยื่นฟ้องบริษัท Midjourney อย่างเป็นทางการ หลังพบว่าเครื่องมือสร้างภาพด้วย AI ของ Midjourney สามารถสร้างภาพตัวละครชื่อดังของทั้งสองค่ายได้แบบทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shrek, Darth Vader, Buzz Lightyear, Yoda, Spider-Man, Elsa และอีกหลายตัว โดยไม่ได้ขออนุญาตแม้แต่นิดเดียวนะครับ ในคำฟ้องถึงกับเปรียบ Midjourney ว่าเป็นแหล่งผลิตภาพละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะแค่พิมพ์ชื่อ หรือลักษณะตัวละคร AI ก็สามารถสร้างภาพที่คล้ายต้นฉบับได้ทันที ทั้งที่ตัวบริษัทเองไม่เคยมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ตัวละครเหล่านี้เลยนะครับ นอกจากนี้ทาง Disney และ Universal ยังระบุว่า Midjourney เอาภาพที่ได้จาก AI นะครับ ไปใช้โปรโมทบริการของตัวเอง โดยไม่สนใจคำเตือน หรือคำขอให้หยุดละเมิดลิขสิทธิ์ ทั้งที่บริษัท AI เจ้าอื่นๆ เริ่มมีการป้องกัน เช่น บล็อกคำสั่งบางอย่าง หรือกรองภาพที่อาจละเมิดลิขสิทธิ์ก่อนให้ผู้ใช้ จนถึงตอนนี้ Midjourney ยังไม่ออกมาแสดงความเห็น หรือชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ Disney และ Universal เป็นห่วงมากขึ้นคือ Midjourney กำลังจะเปิดตัวบริการใหม่ที่ใช้ AI สร้างวิดีโอ ซึ่งทั้งสองบริษัทเชื่อว่าวิดีโอที่สร้างขึ้นจะมีการใช้ตัวละครของพวกเขาแบบชัดเจน และอาจมีการละเมิดลิขสิทธิ์ตั้งแต่ตอนฝึกสอน AI แล้วด้วยซ้ำ นี่ถือเป็นหนึ่งในคดีแรก ๆ ที่บริษัทหนังรายใหญ่ เริ่มเอาจริงกับบริษัท AI แม้ก่อนหน้านี้จะมีคดีแนวนี้เกิดขึ้นแล้วหลายครั้ง เช่น The New York Times ฟ้อง OpenAI ฐานนำข่าวไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต กลุ่มนักเขียนดัง รวมถึงจอร์จ อาร์ อาร์ มาติน รวมตัวกันยื่นฟ้องเป็นคดีแบบกลุ่ม หรือกรณีที่บริษัท AI อย่าง Anthropic และ Claude ถูกฟ้องโดยทั้งนักเขียนและค่ายเพลงอย่าง Universal Music ล่าสุด Reddit ก็เพิ่งร่วมฟ้องด้วยเช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าหากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์ในเพจ NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ อีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา NEOTECH_THAILAND.